ข่าวด่วนครับทุกคน คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ยืนยันครับ ตัวเองไม่ใช่เกย์และเคยให้สัมภาษณ์กับช่องช่องหนึ่งนะครับ ช่องโทนี่ต้นเอาไว้ครับว่าตัวเองเนี่ยถึงจะมีบุคลิก ตุ้งติ้งหรือว่ามีบุคลิกที่คล้ายๆลูกสาวนะครับ แต่ตัวเองก็บอกว่าเวลาเห็นผู้หญิงเนี่ยก็มีอารมณ์นะ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ใช่เกย์แน่นอนครับทุกคน หลังจากที่ภรรยาอย่างคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยได้ออกมานะครับไลฟ์สดนะครับว่าสามีของตนเนี่ยไปเที่ยวบาร์เกย์ไปเที่ยวบาร์โฮสนะครับและตอนนี้เนี่ยโอ้โหทวิตเตอร์เนี่ยก็คือแห่แชร์คลิปนี้กันเยอะมากๆครับกับคลิปรายการของคุณโทนี่ต้นนะครับที่เคยสัมภาษณ์คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ว่าสรุปเนี่ยเป็นเกย์ไหมชอบผู้ชายหรือว่าชอบผู้หญิงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณบิ๊กในสมัยนั้นเนี่ยก็ตอบนะครับด้วยความจริงใจเนาะจากที่เราเห็นที่แบบว่ารายการที่เขาแชร์กันเนี่ยว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นคนที่นะครับเป็นเห็นผู้หญิงก็มีอารมณ์ ดูหนัง X ก็มีอารมณ์นะครับแล้วก็ถึงบุคลิกเนี่ยจะเหมือนลูกสาวตุ้งติ้งหรือว่าเป็นคนที่พูดดีนะครับอ่อนโยนอ่อนหวานนะครับตัวเองเนี่ยก็เผยอยู่แล้วเนาะว่าไม่ได้ชอบผู้ชายแต่อย่างใดนั่นเองนะครับทุกคนเนาะอันนี้ก็ ขอยืนยันเนาะจากทางคลิปวิดีโอจากทางคุณโทนี่ต้นนั่นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่คุณแพรวพราวเนี่ยได้ออกมาไลฟ์สดนะครับว่าคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยได้มีการแบบว่าไปเที่ยวบาร์โฮสบาร์เกย์ทีเนี้ยโอ้โหชาวเน็ตก็คือพุ่งเป้ามาบอกว่าทำไมมีแบบนี้ทำไมเป็นแบบนี้นะครับสรุปเป็นชายแท้หรือเปล่านั่นเองครับทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นคุณบิ๊กก็ได้ออกมาเผย เรื่องราวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับทุกคนเนาะ แล้วก็ยืนยันนะอันนี้ยืนยันจากปากคนที่อยู่ใกล้ชิดคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับว่าอันนี้อุ้มอิ้มเนี่ยสอบถามเองนะครับอุ้มอิ้มคือเป็นคนสอบถามเองแล้วเขาก็บอกว่าคือคุณบิ๊กเนี่ยบุคลิกคืออาจจะแบบว่าดูตุ้งติ้งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เป็นผู้ชายเนาะก็ชอบผู้หญิงนั่นเองครับทุกคนอันนี้ก็ยืนยันจากคนที่ใกล้ชิด นะครับนะอันนี้ก็โอ้โหก็มีบางคนเนี่ยตัดสินไปแล้วว่าสรุปเนี่ยทางคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยชอบผู้ชายด้วยกันหรือเปล่าเหมือนกับว่ามา จำใจที่มาคบกับคุณแพรวพราวแสงทองเพื่อผลประโยชน์หรือว่าอะไรแบบนี้ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ไปนั่นเองนะครับทุกคนนะซึ่งตอนนี้ก็ถามว่าทางวงของคุณแพรวพราวได้รับผลกระทบอะไรไหมก็ค่อนข้างได้รับผลกระทบเหมือนกันนะทุกคนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่ามีพ่อค้าออนไลน์ชื่อดังอย่างคุณดิวนะครับได้มีการยกเลิกงานหรือว่าเหมือนกับว่าทางผู้ใหญ่เนี่ยไม่เห็นด้วยเพราะว่าหนึ่งเลยเขาก็จ้างด้วยความอินว่าสองคนเนี้ยเขาสู้ชีวิตมาด้วยกันอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับก็เลยประกาศเหมือนกับว่าเลิกจ้างแล้วก็จะจ้างเป็นทางโตเกียวมิวสิกแทนนั่นคือของคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองก็คือสรุปง่ายๆก็คือคุณดิวเนี่ยเหมือนกับ ปลื้มคุณบิ๊กเนาะแล้วก็เป็นแฟนกับคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยมานานแล้วนะครับแล้วก็จนมาสู่ของคุณแพรวพราวแสงทองมาแต่งงานกันคุณดิวก็ยังติดตามมาแล้วก็มาจ้างวงหมอลำนะครับซึ่งต้องบอกว่าตอนแรกๆเนี่ยคุณบิ๊กก็เจอกระแสดราม่าเหมือนกันที่ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสียงไม่ดีอะไรแบบนี้นะครับทุกคนคุณบิ๊กก็เจอดราม่าในทำนองนี้เช่นเดียวกันในช่วงแรกเนาะจนฝึกฝนพัฒนาตัวเองนะครับจนกลายมาเป็นผู้บริหารวงได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ทำเพลงออกมานะอย่างเพลงของน้องอะไรนะ เพลงพิมรดาหรือว่าอีกหลายๆเพลงของน้องซีแกรมใช่ไหมครับก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าเขาก็มีความสามารถในเรื่องของการบริหารอะไรแบบนี้ก็เป็นที่ยอมรับของลูกน้อง นะครับก็เป็นที่ยอมรับของลูกน้องนะครับเหล่าบรรดาแฟนคลับ FC ต่างๆก็ให้กำลังใจกันนั่นเอง นะครับเนาะก็สำหรับเรื่องนี้อุ้มอิมก็ เป็นกำลังใจให้ดีกว่านะครับเป็นกำลังใจให้ทางคุณบิ๊กแล้วก็ทางคุณแพรวพราวเนาะคือตอนนี้แฟนคลับบางกลุ่มหรือว่าบางคนนะครับก็อยากให้กลับมาคืนดีกันอะไรแบบนี้นั่นเองครับทุกคนแล้วก็วันนี้ทางด้านคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้มีการเช็คอินเป็นที่เรียบร้อยอยู่ที่อุดรธานีนะครับแล้วก็พร้อมกับน้องนาริตะเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันนี้เราไม่ทราบว่าลูกอยู่กับใครอะไรยังไงก็น่าจะเป็นอยู่กับคุณบิ๊กนะตอนนี้นะครับเพราะว่าเราเห็นคุณบิ๊กเนี่ยมีการถ่ายรูปคู่กับลูกสาวเนาะ นะครับแล้วก็โพสต์แคปชั่นบอกว่าขอให้เป็น วันที่สดใสนั่นเองนะครับก็พักผ่อนกายาพักผ่อนใจนั่นเองนะครับ นะแล้วก็วันนี้เนี่ยทางด้านของคุณพี่จุ้นบ่าวภูไทยใจเกินร้อยสตูดิโอเนี่ยได้โพสต์นะครับบอกว่าเย็นนี้มีไลฟ์สดนะครับจะมีเซอร์ไพรส์ไหมต้องมาลุ้นกัน อ่ะ อันนี้ก็มีโพสต์เป็นในๆอีกแล้วว่า นะครับอ่ะและล่าสุดนะครับคุณแพรวพราวแสงทองได้มีการโพสต์นะครับบอกว่าจะไปกอดคนที่เรารักเพื่อเติมพลังให้หัวใจ นะครับอ่ะ คุณแพรวพราวโพสต์อีกแล้วเมื่อ7นาทีที่ผ่านมา จะมีการหวนคืนดีกันหรือเปล่า นะครับจะมีการหวนคืนดีกันหรือเปล่าอันนี้ก็มารอติดตามกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะเพิ่งออกมาโพสต์ล่าสุดเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเลยนะครับแล้วก็ จะคืนดีกันหรือเปล่าสำหรับวันนี้สำหรับคืนนี้นะครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้คุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านก็คือได้มีการเช็คอินเนาะไทม์ไลน์ก็คือเช็คอินที่อุดรธานีแล้วก็ตอนนี้คุณแพรวพราวก็ได้มีการโพสต์เมื่อสักครู่นะครับบอกว่าจะไปกอดคนที่เรารักเพื่อเติมพลังให้หัวใจตอนนี้คือแฟนคลับก็คือเข้าไปแสดงความคิดเห็นประมาณว่ากอดกอดเด้อนะครับครอบครัวสำคัญที่สุดโอ้ยทางนี้ดีใจแล้ว take care นะแม่แพรวนะครับ อ่ะ ก็คิดว่านะครับจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แน่นอนสำหรับเย็นนี้นะครับว่าคุณแพรวเนี่ยแพรวพราวเนี่ยเขาจะไป คืนดีกันหรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับก็ไม่แน่เนาะ ก็ไม่แน่นะครับนะ นะครับว่าจะเป็นอะไรยังไงแล้วก็พี่บ่าวจุ้นก็ได้ออกมาโพสต์เมื่อสักครู่นะครับว่าจะมีการไลฟ์สดเซอร์ไพรส์อะไรแบบนี้นะครับทุกคนก็จะมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหมก็มารอติดตามกันแล้วก็มารอดูว่าพรุ่งนี้อุ้มอิ่มจะมีการพูดคุยอะไรในรายการนะครับก็ฝากทุกคนยังติดตามอีกเหมือนเดิมนะครับว่าจะเป็นยังไงกับกระแสนี้นะครับว่าจะคืนดีกันไหมหรือว่าอะไรยังไงเกิดขึ้นในเย็นนี้เพราะว่าคืนนี้คุณแพรวพราวมีงานที่อุดร นะครับแล้วก็คุณบิ๊กก็เช็คอินที่อุดร ไม่แน่ใจว่าจะโคจรมาเจอกันหรือเปล่าลูกๆสามีกับคุณแพรวพราวนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยเดี๋ยวอิ่มจะเอาแคปชั่นของคุณแพรวพราวที่โพสต์เมื่อสักครู่มาไว้ด้านท้ายคลิปนี้นะครับแล้วก็ไทม์ไลน์ของคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับที่โพสต์เอาไว้ว่ากลับอุดรนะครับเมื่อคืนนี้เนาะก็คือได้มีการโพสต์รูปรถของตัวเองนะครับที่ในขณะกำลังขับอยู่ลงสตอรี่แล้วก็ได้มีการโพสต์ว่าตอนนี้มาพักผ่อนกายาที่จังหวัดอุดรธานีที่บ้านเกิดของคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะมีการตามง้ออะไรกันเกิดขึ้นไหมก็มารอติดตามกันนะครับนะไปแล้วนะครับ